จิตวิทยา วิธีทำให้คุณดูน่าเคารพอย่างแท้จริง ความเคารพเป็นสิ่งที่ไม่สามารถขอร้องหรือบังคับให้ใครมอบให้ได้แต่ต้องได้รับจากการกระทำและพฤติกรรมของเราเองคนที่เป็นที่เคารพมักมีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้ผู้อื่นมองว่าพวกเขามีคุณค่าน่าเชื่อถือ และสมควรได้รับการยกย่องในบทความนี้เราจะสำรวจหลักจิตวิทยาที่สามารถช่วยให้คุณเป็นบุคคลที่ดูน่าเคารพในสายตาผู้อื่น หนึ่ง ความมั่นใจในตนเอง หลักฐานของความเคารพ หนึ่งจุดหนึ่ง แสดงความมั่นใจผ่านภาษากาย ภาษากายมีผลอย่างมากต่อการที่คนอื่นจะมองว่าคุณเป็นคนที่น่าเคารพ หรือไม่คนที่มั่นใจในตัวเองมักจะ ยืนตัวตรงไหล่ไม่ห่อ สบตาขณะพูดคุยแต่ไม่จ้องจนเกินไป ใช้ท่าทางที่เปิดกว้างไม่ก่อดอกหรือลดตัวเองลง เคลื่อนไหวอย่างสงบและมั่นคง หนึ่งจุดสอง พูดอย่างชัดเจนและมีพลัง คนที่น่าเคารพมักพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นชัดเจน และไม่ลังเลเลือกใช้คำพูดที่มีความหมายหลีกเลี่ยงการพูดวกวน หรือแสดงความไม่แน่ใจ เช่นการใช้คำว่า เออ หรือ แบบว่า บ่อยๆ เพราะจะทำให้ดูขาดความมั่นใจ สอง ความสม่ำเสมอและความซื่อสัตย์ คุณสมบัติของผู้น่าเคารพ สองจุดหนึ่ง ทำในสิ่งที่พูดและพูดในสิ่งที่ทำ ความน่าเคารพเกิดขึ้นจากความน่าเชื่อถือหากคุณบอกว่า คุณจะทำอะไร ต้องทำให้ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่คนที่รักษาสัญญาของตัวเองมักได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง สองจุดสอง มีหลักการและไม่เปลี่ยนไปตามกระแส บุคคลที่เปลี่ยนจุดยืนของตัวเองบ่อยๆ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์หรือเพื่อเอาใจผู้อื่นมักจะไม่ได้รับความเคารพคนที่ยึดมั่นในหลักการของตัวเอง และตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผลและคุณค่าจะถูกมองว่าเป็นคนที่น่าเคารพมากกว่า สาม การควบคุมอารมณ์ ความสงบทำให้คุณดูน่าเกรงขาม สามจุดหนึ่ง ควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ในขณะที่คนส่วนใหญ่อาจตอบสนองด้วยอารมณ์โกรธหรือหงุดหงิดคนที่น่าเคารพมักจะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีไม่แสดงความอ่อนไหวต่อแรงกดดันและความกดดันจากภายนอกพวกเขาเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติแทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ สามจุดสอง ไม่พูดมากเกินไปในเวลาที่ไม่จำเป็น คนที่พูดมากเกินไปมักดูเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ในทางตรงกันข้ามคนที่เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและพูดในเวลาที่เหมาะสมมักได้รับความเคารพมากกว่า สี่ แสดงความเคารพต่อผู้อื่น เคล็ดลับที่ถูกมองข้าม สี่จุดหนึ่ง เคารพผู้อื่นก่อนแล้วความเคารพจะกลับมาหาคุณ หนึ่งในหลักจิตวิทยาที่สำคัญคือ คนมักจะเคารพคนที่เคารพพวกเขาก่อน นั่นหมายความว่า หากคุณปฏิบัติต่อผู้อื่น ด้วยความเคารพพวกเขาก็มักจะตอบกลับมาด้วยความเคารพเช่นกัน สี่จุดสอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คนที่น่าเคารพมักเป็นนักฟังที่ดีพวกเขาให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่พูดขัดจังหวะ และตั้งใจฟังอย่างแท้จริงสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้คุณค่ากับความคิดของคนรอบข้าง สี่จุดสาม ไม่ดูถูกหรือลดคุณค่าของใคร การที่คุณไม่เคยพูดจาดูถูกหรือลดทอนคุณค่าของผู้อื่น ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังจะทำให้คุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี และน่าเคารพคนที่พูดถึงแต่ข้อเสียของคนอื่นมักถูกมองว่าเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ ห้า มีความรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ห้าจุดหนึ่ง ความรู้ทำให้คุณเป็นที่ยอมรับ ในสังคมคนที่มีความรู้และสามารถให้คำแนะนำหรือแนวคิดที่มีประโยชน์มักได้รับการยอมรับมากกว่าคนที่พูดแต่เรื่องที่ไม่มีสาระการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจะช่วยให้คุณเป็นที่น่าเคารพในสายตาผู้อื่น ห้าจุดสอง พูดจากประสบการณ์ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎี คนที่พูดจากประสบการณ์จริงจะถูกมองว่าน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่พูดแต่ทฤษฎีคนที่น่าเคารพมักเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และสามารถนำเสนอแนวคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง หก มีจิตใจที่มั่นคงและไม่แสดงความอ่อนแอทางอารมณ์มากเกินไป หกจุดหนึ่ง อย่าให้ความเห็นของผู้อื่นมามีผลต่อคุณมากเกินไป คนที่มั่นคงในตัวเองและไม่ปล่อยให้ความคิดเห็นของผู้อื่น มาสั่นคลอนตัวเองมักได้รับความเคารพเพราะพวกเขาดูมีอำนาจเหนือชีวิตของตัวเองไม่ใช่คนที่ต้องการการยอมรับจากทุกคน หกจุดสอง ไม่แสดงอารมณ์ในที่สาธารณะมากเกินไป คนที่ร้องไห้โกรธหรือแสดงความอ่อนแอทางอารมณ์ ในที่สาธารณะบ่อยๆอาจถูกมองว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในทางกลับกันคนที่สามารถเก็บอารมณ์ และจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดีมักได้รับความเคารพมากกว่า เจ็ด สรุปความเคารพเกิดจากการกระทำไม่ใช่คำพูด การทำให้ตัวเองเป็นบุคคลที่น่าเคารพไม่ได้เกิดจากการพยายามทำให้คนอื่นชอบหรือเกรงกลัวคุณแต่มาจากการพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่มีวินัยซื่อสัตย์และมั่นคงในหลักการของตัวเอง พูดน้อยแต่มีความหมาย ควบคุมอารมณ์และตอบสนองด้วยสติ แสดงความเคารพต่อผู้อื่นก่อน มีความรู้และพัฒนาตัวเองเสมอ ไม่หวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น หากคุณสามารถฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ได้คุณจะกลายเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ และได้รับความเคารพจากผู้คนรอบข้างอย่างแท้จริง